สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการวิจัยวาไรตี้ รายการที่จะทำให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเรื่องวิจัยเป็นเรื่องสนุกและก็ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด เรื่องวิจัยวาไรตี้ของเราในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากจริงๆค่ะ วันนี้เห็นการแต่งตัวของพี่น้ำนุ่นแล้ว <laughs> ให้เข้ากับเรื่องที่จะนำมาฝากน้องๆกันสักหน่อยค่ะ นั่นก็คือเรื่องกินอย่างไทยให้ไร้โรคพูดถึงอาหารไทยนะคะ อาหารไทยของเราเนี่ยเป็นอาหารที่ถูกปากทั้งคนไทยและถูกใจชาวต่างชาติด้วย เรื่องความอร่อยของอาหารไทยพวกเราทุกคนรู้กันอยู่แล้ว แต่เราจะพาไปดูการรับประทานอาหารไทยแล้วได้ประโยชน์ที่สำคัญดีต่อสุขภาพของเราด้วย ไปติดตามวิจัยวาไรตี้ของเราในวันนี้กันเลยค่ะ
วันนี้มาพบกับพี่เบียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับกับนิทรรศการด้านหลังตรงนี้นะครับกินอย่างไทยให้ไร้โรคนะครับผมซึ่งเป็นความร่วมมือนะครับระหว่างวิทยาการเรียนรู้ TK Park นะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกว.แล้วก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.นะครับผมซึ่งนำงานวิจัยนะครับผมงานวิชาการดีๆนะครับมาเป็นกิจกรรมสนุกสนานพร้อมไปด้วยความรู้ให้น้องๆนะครับได้มาเรียนรู้กันที่บริเวณลานสานฝันแห่งนี้ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับรบกวนแนะนำนิดนึงครับแนะนำตัวหน่อยครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีนะครับ อาจารย์ชัชนกบุญชัยนะครับ จากหลักสูตรโภชนาการและการประกอบอาหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับ
ผู้เชี่ยวชาญมาเองวันนี้
ครับ
จุดเริ่มต้นของกับข้าวหรือว่าอาหารไทยอาจารย์ครับผมมาอย่างไรครับอาจารย์
ครับ อาหารไทยถ้าพูดถึงอาหารไทยแบบดั้งเดิมใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ลักษณะต้มยำ
ครับ
นะครับ ต้มยำตำแกงเนี่ยก็ใช้ได้ แต่คนไทยในยุคปัจจุบันหรือยุคหลังๆก็อาจจะเริ่มมีผัดมีทอด แต่ผัดทอดเนี่ยการผัดการทอดจะต้องใช้น้ำมันใช้กระทะ
ครับ
โดยมากกระทะก็จะนึกถึงกระทะจีน
ที่มีหูสองหูแบบอ๋อที่เราชินกันในบ้านเนี่ยที่ใช้กัน
ใช่มีกระทะ ใช่นะครับเราจะเรียกว่ากระทะจีนแสดงว่าก็จะมาจากคนจีน
อ๋อครับ
อุ้ยมาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงกันเลยนะคะ <laughs> พอดีว่าไหนๆวันนี้พี่น้ำนุ่นก็เห็นว่าเราทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารไทย ถ้าไม่มากินให้น้องๆดูเดี๋ยวน้องๆจะไม่เชื่อว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่ดีอร่อยแล้วก็มีคุณค่ามีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย ปกติเราเป็นคนไม่ได้รักการกินอะไรขนาดนั้นเลยนะ ทำเพราะรายการวิจัยวาไรตี้โดยเฉพาะเลยนะคะ น้องๆค่ะเมนูแกงเลียงนะคะเราจะเห็นว่าแกงเลียงประกอบไปด้วยผักหลากหลายชนิดมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่เราทราบกันว่าประโยชน์ของผักมีไฟเบอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟเบอร์ดีต่อร่างกายอย่างแน่นอนนอกจากนี้คุณประโยชน์ของแกงเลียงยังช่วยป้องกันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะเรื่องหวัดด้วยค่ะ เรารู้กันแล้วนะคะว่าอาหารไทยเนี่ยมีประโยชน์มากๆส่วนอาหารบนโต๊ะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่น้ำนุ่นจัดการแทนน้องๆเองค่ะ
ด้านหลังของผมกับอาจารย์แล้วครับนี่คืออะไรครับเนี่ย
ก็เป็นอุปกรณ์นะครับเครื่องไม้เครื่องมือในการ
ครับ
ทำครัวนะครับทำครัวอาจจะทำทั้งอาหารคาวและอาหารหวานอย่างเช่นถ้ากระทะเมื่อกี้เราพูดถึงกระทะ
อืม ใช่ครับผม
ถ้ากระทะของคนไทยนะครับ
ครับ
ดั้งเดิมเราจะใช้กระทะทองซึ่งทำมาจากทองเหลืองนะครับกระทะทองถ้าไปทำขนมก็กวนทำให้ขนมสีสวยแต่เรามาคุยเรื่องครกก่อนถ้าเป็นหินนะครับ
โอ้โห ครับผม ครับ ครับ อ่ะ ครับผม
ถ้าครกหินจะใช้กับถ้าเราเรียกธรรมดาเข้าใจเราก็จะเรียกอันนี้สากแต่ถ้าจะเรียกให้เพราะบางคนก็จะเรียกลูกครกนะหรือไม้ตีพริก
เพราะทีเดียว
ไม้ตีพริก
อ่ะไม้ตีพริกนี่ยังพอได้ยินอยู่
นะครับ
<laughs> ครับ
อันนี้ครกไม้ก็ใช้กับสากไม้
ครับผม ครับผม
นะครับครกดินเผาก็จะใช้กับสากไม้เหมือนกันแต่ถ้าครกหินก็จะเป็นกับสากหิน
ใช่ สากหินอ่ะ
ครกหิน
ครับ
สากหิน
ครับ
เราจะตำได้แหลกง่าย แต่ยกตัวอย่างส้มตำส้มตำไม่นิยมตำกับครกหินสากหิน
ครับผม
เดี๋ยวมันจะหนักเดี๋ยวมันจะแหลกเกินไป
อ๋อแหลกเกิน
ส้มตำก็เลยจะใช้กับครกดินเผา
ครับผม
สากไม้แล้วก็เริ่มพัฒนามาใช้ครกไม้ก็ได้คนที่เลือกใช้อาจจะมีความรู้สึกว่ามันเบา
อือฮึ ไม้ อ๋อครับผมจริงๆเดิมๆนี่คืออาจจะเป็นดินเผาที่อาจารย์ว่า
ไม้อาจจะเบา ดินเผากับหินนะครับลักษณะนั้น
อ๋อครับผม เขาบอกว่าเมนูต้มยำตำแกง
ครับผม
เอ๊ะ ผัดกับทอดไปไหนอาจารย์
ผัดกับทอดผัดกับทอดมาทีหลัง
มาทีหลังแล้วอันนี้คือต้มยำตำแกงนี่คือยังไงครับ
มา ต้มยำตำแกงเนี่ยจะเป็นอาหารพื้นๆของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณละ
ตั้งแต่สมัยโบราณ
นะครับ
ครับ
เพราะบางทีในสมัยอยุธยาอาจจะมีคำว่าย่านป่าขนมมี
ครับ
ย่านปั้นหม้อถ้าปั้นหม้อแล้วก็แสดงว่าต้องมีการต้มละ
อ๋อ
นะครับต้มยำตำแกงคนไทยทำมาดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับตำก็อาจจะตำน้ำพริกต้มนะครับวันนี้เป็นต้มข่าไก่อันนี้เป็นยำถั่วพู
อืม อันนี้ยำถั่วพู
ยำถั่วพูนี้เป็นยำลักษณะยำโบราณนิดนึงยำโบราณเนี่ยจะอาจจะใช้น้ำพริกเผานะครับมีเครื่องปรุงประกอบเพิ่มเติมนะครับมีการใส่หอมเจียวพริกทอดมะพร้าวคั่วพริกถั่วลิสงคั่วป่นโอ้กินแล้วนวลเนียนเลย
ครับ อ๋อครับผม ครับ อืม ครับผม ครับ <laughs> ใช้คำได้
นะฮะ
รสชาติทีเดียวครับอาจารย์เอาถัดไปครับอาจารย์ครับเมนูนี้
ครับ อันนี้เป็นตำใช่ไหม
ตำ
ตำน้ำพริก
น้ำพริกอะไรครับอาจารย์
วันนี้เป็นน้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูเดี๋ยวอาจารย์น้ำพริกปลาทูผมจะเห็นไอ้น้ำพริกเหมือนน้ำพริกกะปิกับปลาทูทอดหนึ่งตัวอาจารย์
นะครับ อ๋อ
ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นคือน้ำพริกกะปิกินกับปลาทูเป็นเครื่องเคียงของแหนมกันให้อร่อย
คนละแบบ
ถ้าน้ำพริกปลาทูเราใช้เนื้อปลาทูไปเลย
ครับ ใช้เนื้อปลาทูในการเอาไปโขลก
ในการโขลกเพราะฉะนั้นโขลกกับอะไรล่ะนะครับก็โขลกกับเครื่องที่กินแล้วมีประโยชน์ด้วยพวกหอมพวกกระเทียมสุดท้ายเป็นแกงเลียง
นั่นน่ะสิ อืม ตรงนั้นครับ แกงเลียง
นะครับแกงเลียงอาจจะเป็นแกงเลียงกุ้งสดก็ได้นะครับแต่แกงเลียงโดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยก็มีกะปิมีหอมนะครับมีพริกไทยนะครับก็ใส่กระชายก็ได้บางบ้านก็ไม่ใส่แต่ใส่ก็จะเพิ่มความหอมนะครับแล้วก็กุ้งแห้
ครับ อืมฮึ อืม อ่าฮะ ครับกุ้งแห้ง
งตำไปหรือว่าจะป่นก่อนก็ได้แล้วก็ตำไปมันก็จะสะดวก
อืม อืม ครับผม ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์
ใช
ขอ่งไอ้แต่ละประเภทอาหาร
ใช่ครับกินแล้วก็จะให้ความรู้สึกร้อนนิดนึง
ครับผม ครับผม
แล้วบางคนที่ใส่หัวปลีถึงได้บอกว่าเป็นแกงที่เรียกน้ำนม
ครับ เรียกน้ำนมด้วย
เรียกน้ำนมสำหรับหญิงที่ให้นมบุตรนะครับเพราะว่ามันจะมีความร้อนจากพริกไทยแล้วเวลารับประทานเราก็รับประทานตอนอุ่นๆร้อนๆนะครับ
อ๋อครับผม อืม ครับผม ติดนิดนึงครับอาจารย์คำว่าต้มกับแกงผมว่ามันก็
ครับ ต้มกับแกงมันดูใกล้ๆกันใช่ไหม
เรียกสลับกันด้วยนะผมว่า
เรียกสลับ วันนี้เราจะยกตัวอย่างต้มข่าไก่กับแกงเลียงนะครับ
ครับ ครับผม กับแกงเลียงคนละมุมคนละฝ่ายเลยอ่ะ
แกงเลียง นะครับ ต้มข่าไก่
ครับ
เครื่องแกงของมันจะมีข่าตะไคร้มีพริกใบมะกรูดที่ให้รสชาติความหอมพวกนี้ไม่ตำเลยอย่างเช่นตะไคร้ที่เราเห็นชัดเจน
ครับ อ่า ใช้หั่น
ยังเป็นหั่นเป็นท่อน
เป็นท่อน
ข่าก็เป็นแว่นๆ
แว่นๆใช่ครับอาจารย์
นะครับพวกนี้
ใบมะกรูดเป็นเด็ด
ใบมะกรูดให้กลิ่นทีหลังแล้วก็มาใส่หรือบางทีฉีกไปก่อนก็ไม่เกิดการตำ
ครับ อืม ครับผม
ใกล้เคียงกับต้มอีกอันหนึ่งต้มยำนะต้มยำก็
อ๋อ อาหารขึ้นชื่อเลย
ต้มเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ได้โขลกเครื่องแกง
ครับ ครับผม
หั่นข่าตะไคร้พวกนี้เป็นท่อนๆเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับผมอ้าวแล้วแกงล่ะครับอาจารย์
แกงนะครับแกงวันนี้ยกตัวอย่างแกงเลียงใช่ไหม
ครับผม
แกงเลียงถึงแม้จะดูว่าเป็นน้ำใสๆใช่ไหมครับแต่ก็มีความขุ่นของอะไรของเครื่องแกงอย่างเมื่อกี้ที่ว่า
ใช่ครับอาจารย์ ครับ
ก็จะมีกะปิมีพริกไทยเม็ดนะครับมีหอมแดงมีกระชาย
ครับ ครับผม
พอมันตำมันก็จะละเอียดใช่ไหมครับพออยู่ในน้ำแกงมันก็จะขุ่นนิดนึง
ครับ อือหือ
เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าวันนี้แกงจะโดยมากจะมีการตำเครื่องแกง
อ
ให้ละเอียดืแล้วค่อยไปแกงแต่ถ้าจะแยกเป็นอาหารประเภทน้ำก็คือแกง
ม นะครับผม ครับผม
มันก็จะมีแกงประเภทแกงใส่กะทิ
อือหือ
แกงไม่ใส่กะทิ
วันนี้นะครับเข้ามาในนิทรรศการนะครับผมเห็นหลายท่านเดี๋ยวต้มจืดบ้างเดี๋ยวแกงจืดบ้าง
ครับ
ตกลงมันคืออะไรครับอาจารย์
ถ้าพูดว่าต้มแล้วเมื่อกี้เรามองว่าต้มโดยมากไม่โขลกเครื่องแกง
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเป็นต้มจืดบางบ้านก็จะรากผักชี
ครับ ครับ
ก็เป็นท่อน
อ่าฮะใช่เด็ด
ใส่ไปเลยพริกไทยก็จะโรยเป็นเม็ดไป
อืม
กระเทียมใส่ไป 2-3 กลีบ
ครับ
ก็ไม่ได้โขลกเลย
อือฮึ
บางบ้านก็จะเรียกว่าต้มจืด
อ๋อแบบนี้เรียกว่าต้มจืด
แต่บางบ้านเอา3ตัวเมื่อกี้ไปโขลกก่อน
อยากให้มันนัวกัน
อยากให้มันนัวหรือบางทีโขลกแล้วไปใส่ในหมูสับหมูบะช่อ
อ๋ออ๋อที่เป็นเหมือนเป็นปรุงเรียบร้อ่ย
มันก็จะเป็นแกงจืด ใช เราไปปรุงให้รสอยู่ในเนื้อหมูด้วยแล้วเราก็เอาเนื้อหมูน่ะเอาไปใส่ในน้ำ
ครับ ครับผม
มันก็เป็นแกงจืดก็ได้ เขาก็เรียกแกงจืดได้เพราะว่าก็มีการโขลกเครื่องแกงด้วย
อ๋อ ครับ อืมแล้วอย่างนี้อาหารประเภทต้มยำตำแกงนะครับมันดีต่อสุขภาพเราอย่างไรครับผมอาจารย์เราถึงเรียกว่าปู่ย่าตายายของผมเนี่ยก็กินแบบง่ายๆอย่างเงี้ยกินผักสดกินอะไรอย่างเงี้ยต้มยำตำแกงแบบเงี้ยแล้วแข็งแรงมาก
ครับ ฮะ แข็งแรงมากอ้าวงั้นลองมาดูลองดูไปด้วยสมมติเรากินต้มข่าไก่เนาะ
เออ ครับ ครับอาจารย์
ข่าไก่โอ้โหก็มีข่ามีตะไคร้นะครับพวกนี้ก็หอมเจริญอาหารมีน้ำมันหอมขับลม
อืม ครับผม อืม อืม
มีสมุนไพรที่มีการช่วยขับลมขับปัสสาวะบางส่วนนะในสมุนไพร
ครับ อืม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับครับยินดีครับ
บุ๊กวาไรตี้เกี่ยวกับเรื่องอาหารไทยนะคะ พี่น้ำนุ่นมีหนังสือมาแนะนำน้องๆ2เล่มด้วยกัน เล่มแรกค่ะเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ เรื่องเล่ากับข้าวไทยอาหารไทยมีเรื่องเล่าที่เราหลายคนไม่รู้ ก็จะเป็นวิธีการแนะนำนะคะ การทำเมนูอาหารไทยเยอะมากๆ และที่สำคัญค่ะ ยังมีเรื่องเล่าด้วยว่าอาหารไทยชนิดนั้นประเภทนั้นเนี่ยมีที่มามีที่ไปอย่างไร หนังสือเล่มนี้สามารถทำให้เราเริ่มต้นการทำอาหารไทยให้อร่อยและเก่งได้ด้วยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเล่มนะคะ The Best of Thai Cuisine นะคะ เป็นหนังสือแนะนำการทำอาหารไทยเช่นกัน แต่มาในรูปแบบของภาษาอังกฤษ ภาพประกอบสวยงามมากๆนะคะ แค่เห็นในเล่มเนี่ยก็หิวแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเริ่มต้นการทำอาหารไทย ชวนคุณพ่อคุณแม่มาอ่านหนังสือ2เล่มนี้ แล้วก็เริ่มต้นการทำอาหารไทยที่บ้าน ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ร่วมกับคนในครอบครัวได้ แนะนำเลยค่ะ ทั้ง2เล่ม หัวใจของการทำอาหารไทยให้อร่อย คือเครื่องปรุงทุกอย่างต้องครบ เห็นแล้วกันใช่ไหมคะว่าอาหารไทยเนี่ยนอกจากอร่อยถูกปาก ยังใส่ใจเรื่องของการปรุงด้วย เห็นไหมคนไทยของเราละเอียดและใส่ใจทุกๆอย่างจริงๆ หมดเวลาของวิจัยวาไรตี้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตามเรื่องอื่นๆของวิจัยวาไรตี้เราเข้าไปดูได้ที่ tv.trf.or.th ส่วนตอนนี้พี่น้ำนุ่นขอลาน้องๆไปหาอาหารไทยรับประทานอีกสักหนึ่งมื้อก่อนแล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ